สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราพามากราบพระนะคะ ที่นี่เป็นวัดชื่อว่าวัดถ้ำรงค์ค่ะ วัดถ้ำรงค์อยู่ที่อำเภอบ้านลาดค่ะ ที่นี่ มีถ้ำด้วยนะคะ เดี๋ยว ไปกราบ ขอพรหลวงพ่อดำ ก็เดี๋ยวเราไปด้านในกันนะคะ ที่เราเห็นเนี่ยก็คือองค์หลวงพ่อดำนะคะ ซึ่งมีอายุประมาณ 1,000 ปีแล้วอะค่ะ ถ้ำแห่งนี้เนี่ย เป็น ถ้ำที่มีพื้นที่เพียงเล็กๆเท่านั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นถ้ำขนาดเล็กมากเลยค่ะ เรามากราบขอพรหลวงพ่อดำด้วยกันนะคะ ขอพรเสร็จแล้วค่ะ ก็เดี๋ยว เรา ไปชมโบสถ์กันเนาะเขาบอกว่าโบสถ์ที่นี่เป็นโบสถ์เก่าแก่มากเลย โบสถ์หลังนี้เนี่ยเรียกง่ายๆว่างดงามมากเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆเราก็จะเห็นว่ามีร่องรอยของการชำรุดอยู่นะคะ ไม้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นไม้ที่เขาเตรียมเพื่อที่จะสร้างโบสถ์ใหม่อะค่ะ ใครที่อยากร่วมบุญก็สามารถมาที่วัดนี้ได้เลยนะคะ เป็นร่องรอยของโบสถ์ตุ๊ดค่ะ โบสถ์ทรุดเยอะ เป็นร่องรอยของปลวกเนาะปลวกขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่สวนตาลนะคะสวนตาลของลุงถนอมอะค่ะ เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะคะไปค่ะ จุดนี้เนี่ยเป็นบริเวณด้านหน้าของร้านกาแฟค่ะก่อนจะเข้าไปที่สวนตาลของคุณลุงถนอมอะค่ะ
Like a local food นะ
Local food.
Local food here.
Okay. So where did you get okay?
A small bowl.
And how about you? ตอนนี้น้องฝันกำลังจะเสี่ยงทายจะทานอะไรดี
Mint soda.
มินโซดา
Mint soda. Mint soda.
โอ้ใครอ่ะฮัลโหล เขินไม่เขิน
อ๋อ
ฮัลโหลใครอ่ะมาแล้ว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 ฮัลโหลใครอ่ะ โอ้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 ยน่ากลัวจังเลยฉันต้องกลัวฉันต้องกลัวหรือเปล่า
ตอนนี้พามาเที่ยวที่สวนตาลนะคะ เป็นสวนตาลของลุงถนอมผู้เงินนะคะ อยู่ที่บ้านลาด ก็ เนาะเดี๋ยวเดินดูด้วยกันก็แล้วกันนะคะ ว่างดงามขนาดไหนเนาะธรรมชาติของต้นตาล
น้องเขาพาไป
Oh yeah, that's why they come in the beef. They love the sweet stuff.
ที่เราเห็นเนี่ยเป็นผึ้งนะคะ บรรดาผึ้งเขาก็มากินน้ำตาลสดอะค่ะ ซึ่งหยดลงมาจากต้นตาลด้านบนนี่แหละค่ะ ที่นี่เนี่ยเรียกง่ายๆว่าเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับการทำผลผลิตจากตาลนะคะ ก็ใครสนใจก็มาเที่ยวชมได้นะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะ ต้นตาลเนี่ยคือเขาให้ร่มเงาแบบโอ้โหแบบอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยคือเรียกง่ายว่าเย็นสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขามีกิ่งก้านที่ค่อนข้างแข็งแรงเนาะแล้วก็ใบเขาค่อนข้างหนาแล้วก็ใหญ่ด้วยค่ะ และอันนี้ก็เป็นเรียกง่ายๆว่าเป็นบันไดเนาะที่เขาใช้ในการปีนขึ้นไปบนต้นตาลนะคะ เพื่อที่จะเก็บผลตาลแล้วก็น้ำตาลนะคะ ใครสนใจที่จะซื้อผลไม้ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นผลไม้ที่เขาปลูกกันเองนะคะ ก็ซื้อได้นะคะที่นี่ อันนี้เดี๋ยวเราขอไปทานอาหารเที่ยงก่อนนะคะ หิวค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปทานอาหารด้วยกันนะคะ เส้นทางของเราเนี่ยก็มีลิง <laughs> เยอะเลยค่ะ บริเวณที่นี่เขามีลิงตามธรรมชาติเยอะเลยค่ะ ตอนนี้เราสั่งอาหารมาแล้วค่ะ ที่ร้านนี้เลยค่ะ ลมดีคาเฟ่ค่ะ หิว <laughs> หิวค่ะ เราทานอาหารกันเสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็มาต่อที่นี่ค่ะ ที่หลงรักนาค่ะ มาดื่มกาแฟค่ะ ดื่มด้วยกันนะคะ
Wow, I don't see. Yeah.
ตอนนี้เนี่ยเรียกง่ายๆว่าท้องอิ่มแล้วค่ะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวก่อนจะถึงบ้านก็
ขึ้นไปข้างบนนี้ไปถ่ายข้างบนนี่หรอ
ขอแวะ ให้อาหารน้องหมาหน่อยนะคะ ก็ไปด้วย กันค่ะ
It's a giant chair <laughs> for a giant, you know.
และสิ่งนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พวกเราอยากทำค่ะ เพราะว่าเห็นน้องหมานะคะ จากสถานที่ใกล้บ้านค่ะ ที่นี่เป็นอ่างเก็บน้ำทุ่งขามนะคะ เรามากันบ่อย แล้วก็เห็นน้องหมาเยอะมากค่ะ น้องหมาที่ถูกนำมาปล่อย แล้วก็เขาก็ออกลูกออกหลานเนาะ เพราะว่าไม่มีการทำหมันให้เขาอะค่ะ ไม่มีการควบคุมเนาะ เรียกง่ายๆว่าทุกครั้งที่มีโอกาสก็จะมาให้อาหารพวกเขาแบบนี้ค่ะ ก็เนาะเราถือว่าเป็นการแบ่งปันเนาะ ทำแล้วมีความสุขอะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ